รถก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เนาะ สงสัยเขาออกต่างจังหวัดเยอะช่วงนี้ เพราะว่าเป็นช่วงเทศกาลสงกรานต์ปีใหม่ไทยลาว รถก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่ก็เยอะอยู่ ตรงนี้เราอยู่ที่ประตูชัย อนุสาวรีย์ประตูชัย นครหลวงเวียงจันทน์ เวลาประมาณทุ่มหนึ่ง 19 นาฬิกากว่าๆ นิดๆ ร้อน เวียงจันทน์ร้อนขอบอก อยากจะไลฟ์สดแต่ว่ามันสัญญาณมันไม่ค่อยมีเท่าไหร่ ถ่ายเป็นคลิปให้ดูช่วงเทศกาลสงกรานต์ของลาวเรา อันฝั่งทางโน้นไปทางริมโขง เดี๋ยวจะเดินไปเรื่อยๆ เฮ้ย ไม่ใช่เขาเล่นน้ำนะทางตรงนั้นนะ น้ำพุเนาะ ถ้าเล่นแล้วเปียกเลยนะนี่ เอ้า ตรงเกาะกลางก็มี สวย ตอนกลางคืนจะสวย เขาจะเปิดไฟ เปิดน้ำพุ เปิดอะไรด้วย ระวังรถมา ขึ้นมานี่ สวยมากเลย สวยมากเลย เดี๋ยวเราจะข้ามไปถนนไปฝั่งทางโน้น ไปให้ชมดูบรรยากาศประตูชัยยามเย็นในช่วงเทศกาลสงกรานต์ ระวังตำเด้อ ระวังชนเด้อ ระวังชนเด้อ โอ้ย ร้อนว่ะ อากาศร้อนมากเลย
Small one, big one, small one.
คนหลายหลาย คนเยอะ เขามาเที่ยวสงกรานต์ลาว ไม่ได้เปิดน้ำพุวันนี้